เบิ่งคำหยาพี่น้องกินหญ้าเก่งคักนะครับ อย่างสิ่นี่อ้วนเลี้ยวได้แม่เลยเนาะ
แม่น อ้วนเร็ว
ควายกินหญ้านะครับพี่น้อง
สันหลังนี่แบนดีๆเด้อพี่น้อง บ่มีโค้งเด้สันหลังแบนจังซี่เลย ยาวป่านรถไฟเลยค่ะ ว่าตัวนี้ค่ะนี่อ้วนเต็มเลยป๊าบ ไม่ค่ะลูกไม่ ลูกไม่
ลูกสาวเจ้าไม้
แมนค่ะแมน
แม่ได้จะเดือนแล้วครับ
อ่าสองเดือนห้ามื้อนี่ค่ะ
โอ้แต่สังไทยแม่แข้งขาคนยาวเนาะ
สุดยอดค่ะ
ลำตัวยาวนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้นะครับบอต้อมก็ได้มาถ่ายคลิปเปิดราคาควายให้ทางพี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับก็ได้เลือกซื้อเลือกหาได้เอาไปดูแลไปพัฒนาต่ออีกนะครับก็จะมีควายดีราคาถูกนะครับของแม่อัมพรอีกนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปสอบถามแม่นะครับว่าแม่จะเปิดราคาตัวใดและกะรายละเอียดจะเป็นยังไงครับ แม่สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับแม่ให้แม่นำตัวให้พี่น้องที่เบิ่งคลิปนี้รู้จักจากเล็กน้อยนะครับ
แม่อำพร บ้านจอมบึงตำบลสีชมพูอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่น เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า เก้า หก เก้า ห้า หนึ่ง แปด ห้า หกค่ะ
แม่คลิปนี้เขาจะเปิดจากตัวครับ
อ่าหนึ่งโคมแล้วก็หนึ่งท้องค่ะ เป็นสามตัวค่ะ สี่หัวใจ
แม่เอาเลียดของแม่นี่ก่อนเลยครับ
อ่าแม่นี่ชื่อว่าเมียงามค่ะ อ่าสูงร้อยสี่สิบเอ็ดประกันร้อยสี่สิบไปเลย
สูงนะแม่เนาะ
แมน
สูงยาวนะครับ
สายเลือดป่านสุรินทร์ตัวนี้เพิ่นเป็นสายเลือดป่านสุรินทร์ค่ะเด้อ หน้าตาสวย ท้องหกเดือนค่ะ
แม่เพิ่นท้องเพิ่นท้องกับตัวไหนครับ
ท้องกับเจ้า โชคมงคล
โอ้โชคมงคลนี่ครับ ป้าพี่น้องเลยครับโชคมงคล
สิบเก้า แชมป์สิบเก้าสนาม
สิบเก้าแชมป์นะพี่น้องเนาะโชคมงคลนะครับ
แมน
ป้าแม่มักน้ำโยนะครับ
ค่ะ
งามเนาะ
โอ้งามงามครับ
หกเดือนค่ะประกันล้านเปอร์เซ็นต์ เล็บสวยพี่อาจจะข้ามกินให้เพิ่นเบิ่งก่อนเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เงาเนาะหัวหน้าเนาะ
เบิ่ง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 
แม่เอาเบิ้งเลยครับ
เอามามาลูกหลานมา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  เบิ่ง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 เอาตาแต้มแจ่มจ้ำเพิ่นเบิ่งน้ำเนี่ยเบิ่งเบิ่ง
นี่นะครับ ตาแต้มแจ่มจ้ำครบแล้วแม่เนาะ
ค่ะแมนแมนแมนครบค่ะ
หน้าตาเพิ่นสวยเลยครับ
หน้าตาหวานค่ะ
แม่ราคาเปิดแพงบ่ครับ
บัวค่ะบัว เปิดห้าหมื่นเจ็ดพันบาทค่ะ
ต่อรองกันหลายบ่แม่
ได้
ได้เนาะ
คือเก่า
แต่อย่างที่เก่า
จ้ะ
โอเคครับ
พอได้พูดได้คุย
เนาะแม่เนาะ
ผู้ขายอยู่ได้ผู้ไปกะไปนาได้ กะโอเคกัน
โอเคแล้ว
ขอให้ได้คุยกัน
นะครับ ถ้าเกิดพี่น้องมักในตัวควายนั่นแม่เนาะ
แม่น
ก็ขอให้โทรต่อรองกัน
ต่อรองกัน
สู่เท่าใดไว้เท่าใดกะ
แม่น
ค่อยบอกกันเนาะแม่เนาะ
รับรองว่าควายแม่บ้วนทุกตัวตรงปก เกินปกอีกต่างหาก
ครับผม บางตัวนี่บอกความสูงต่ำๆไว้นะแม่
แมน
เพื่อในการจัดส่งก็มีปัญหานะครับ
เอฟ ซี ใส่สายาแม่อำพรเป็นทางการเอาเด้อ
ว่า
แม่อำพรสายตรง
<laughs> แม่อำพรสายตรงนะครับพี่น้อง
คันผู้ใดตัวแม่อำพรนี่บ่ได้ขายแม่อำพรดอก
ครับ
เราว่าซุ่มซุ่ม เอฟ ซี ที่ขายควายแม่อำพรทุกคนนี่ต้องตรงกับแม่อำพรบัดเพราะว่าเพิ่นรู้ฉายาแม่อำพรดี
แม่อำพรสายตรงนะครับพี่น้อง
ตรงเป๊ะ กินยาไม่ต้องห่วง
กินยาดีนะแม่เนาะ
แม่นค่ะกินยา
ป้าดความสูงความยาวได้เบิดนะครับพี่น้องกระดูกแข้งขานะครับเก่งนะครับตัวนี้
ยา เก่ง อ่ะเล็บสวยค่ะเอาเล็บให้เพื่อนเบิ้งลูกมามา มา
แม่เบิ่งเล็บนะครับ
เอาเอาเล็บให้เพื่อนเบิ้งมา หยุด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 
โอ้เล็บหนานะครับแข้งขาขาวดีพี่น้อง
ลูกสาวค่ะเล็บสวยค่ะ
เอาแม่ตัวนี้เพิ่นนี้จุดดีจุดเด่นไหนครับ
หน้าตาหวาน ขนสวย ตาแป้งจ้ำจ้ำสมูทเงาป่านรถไฟ ลูกแรกเลยค่ะเด้อ
ลูกแรกพันคู่แรกมาแม่
ฟันได้สองคู่ ลูกตัวที่สองในท้อง
โอ้ลูกลูกแรกนี่
ตัวเดียวตัวที่สองในท้อง
ลูกแรกนี่ตัวใหญ่ป่ะแม่
เอ่อเอาก็ขายสี่หมื่นเจ็ดไหมค่ะ
ตัวผู้ตัวแม่ครับ
อันตัวผู้
ตัวผู้เนาะโอ้ตัวนี้อาจจะเป็นตัวแม่ก็ได้เนาะ
ขายสี่หมื่นเจ็ด ก็สี่ไข่ตืบตัว อัน
เบิ่งคำหยาพี่น้องกินหญ้าเก่งคักนะครับ บางสิ่งนี่อ้วนเลี้ยวได้แม่เลยเนาะ
แม่น อ้วนเร็ว
ค่อยกินหญ้านะครับพี่น้อง
สันหลังนี่แบนดีๆได้พี่น้อง บ่มีโค้งเลยสันหลังแบนจังสี่เลย ยาวป่านรถไฟเลยค่ะ ว่าตัวนี้คันนี้อ้วนเต็มเลยป๊าบ
เนาะแม่เนาะ
ทั้งยาว
เป็นในความสูงความยาวเนาะ
แมน
เรื่องการกินยาแล้วนี่เป็นแต่อ้วนเร็วอยู่พี่น้อง
เขาก็เปิดหนากะหวาน สายป่านเนาะ หกเดือนประกันเลยเด้อ
หกเดือนเนาะแม่ตรวจแล้วเนาะ
ตรวจเรียบร้อยแล้วมีคลิปให้เบิ่งพร้อม การันตีล้านเปอร์เซ็นต์
หน้าตาวงเขานี่งามพี่น้อง เอาแม่ทวนอีกรอบครับความสูงคนนี้ครับ
ร้อยสี่สิบเอ็ดประกันเลยร้อยสี่สิบ บ่ได้เถียงกัน ตีลังกาก็ได้ เต้นกะลิโซอยู่ก็ได้ ร้อยสี่สิบเนี่ย
จังได้ก็ได้นะแม่เนาะ
จังได้ก็ได้
แม่ราคาได้เปิดแพงไหมครับ
เอ่อ ห้าหมื่นเจ็ดพันบาท
ต่อกันหลายว่าแม่
ต่อรองได้แถมยาคือเก่า
โอเคครับนี่เด้อพี่น้องบรรทายนะครับเรื่องกินยาไม่ต้องห่วงนะแม่เนาะ
ต้องห่วง
พี่น้องเบิ่งแล้วนะครับมากกับลองสอบถามกับแม่อำพรเบิ่งซื้อเท่าไหร่ไว้เท่าไหร่ก็ค่อยโทรสอบถามกันนะแม่เนาะ
อ่า
ครับ มากมันเบิ่งแม่เพิ่นในความสูงความยาวได้ดีนะครับ
มะเล็บที่สวยตัวค่ะ หน้าก็หวาน
เอาเพิ่นย่างดีพร้อมแม่เนาะ
สดพร้อมค่ะควายสดพร้อมนมก็สวยค่ะ ย่างงาม ดังก็อ่อน ดังว่าแข็ง
โอเคครับ
เอา บอกกันได้อยู่บัด
ผมได้แม่ส่งถึงหัวแม่ได้ไหมครับ
เฮ็ดได้เบิดโอ้โหข้าวกันแม่น้
โอ
พูดอ่ะอ่องคอเพิ่นแม่นบัดโอ้โหข้าว
เอาแม่ไปเพิ่นกินยาเลยครับไปแม่มากันดูครับแม่ไปเบิ่งตัวไม้ครับ
เอาข้าวกินตามสบาย เออจ้า
อ่ะแม่แม่ที่สองเนาะ
จ้า
โอ้กินยาดีมาสนใจเลยพี่น้อง เอาแม่ขออนุญาตเพิ่นครับเป็นยังไงครับแม่นี่ครับ
แม่นี่ สายเพชรอุดรค่ะ อ่าลูก ตัวนี้ตัวที่สอง นี่ลูกลูกไม่
ลูก
ลูกสาวเป็นลูกไม่
ลูกสาวเจ้าไม้ดีครับ
แมน
โอ้ตัวหนึ่งมาครับตัวขายาวๆดีแม่
แมนแมน
โอ
อายุ
้
สองเดือนห้าวันนะ
ครับแม่ แม่จะเปิดเป็นแม่ลูกเนาะ
เปิดเป็นแม่ลูกค่ะ
แม่ลูกตัวเมียนะครับลูกสาวเจ้าไม้
แมน เอาลูกมันก่อนล่ะ
ไปแม่ลูกสาวสวัสดีครับ
จ้าลูกสาวมันค่ะ
อ่าแต่สังไทยแม่
เดี๋ยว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  <laughs> ลูกไม่ค่ะลูกไม่
ลูกสาวเจ้าไม้
ลูกไม่ แมนค่ะแมน
แม่ได้กี่เดือนแล้วครับ
อ่าสองเดือนห้าหมื่นนี่ค่ะ
โอ้แต่สังไทยแม่แข้งขาคนยาวเนาะ
สุดยอดค่ะ
ลำตัวยาวนะครับ
ยาพยาธิยาบำรุงสีในบัดสุดโตแล้ว
โอ้กำลังซีอ้วนพี่น้อง
แมน
โอ้ตัวนี้ไปได้แม่เลยเนาะ
จ้าไปลาดละ แข้งขาพ่อแม่เราเด้
ว่าแข้งขาเพิ่นไงนะครับกระดูกแข้งขาดีดีครับ
แข้งสักแล้วแต่ว่าเล็บมันเป็นคุ้ยหน่อยอยู่ ว่าเลี้ยงแข้งเลี้ยงขาพ่อแม่แล้วเทียบแม่กับเทียบลูกใส่กันเลย
ป้าพี่น้องที่สูงเพียงเมียแล้วครับ สูงครึ่งเมียแล้วแม่เนาะ
เอาเอาแข้งขาใช่เลยความใหญ่แข้งขา
โอ้แบบสังเลยแม่ตัวนี้หลายชิ้นใหญ่ครับ
จ้า
ลูกสาวเจ้าไม้แม่นี่ใบไม่หลอดครบเนาะ
นี่นี่ค่ะของแท้
ของแท้นะครับ
ของแท้เลยวันของปลอม
ป้าเมียเพิ่นไก่อ้วนขึ้นหลายนะแม่เนาะ
แมนแมนแมน
วันนี้กลับมารอบนี้คือสูงยาวเลยนะครับพี่น้อง
ใหญ่เลยค่ะใหญ่เลย
แม่ความสูงแม่เพิ่นนี่หลายบ่ครับ
โอ้แทกวันหนึ่งหันได้อยู่ได้สามหกอยู่ได้เนาะ
สามหกอยู่เนาะ
เออร้อยสามหกสามเจ็ดอยู่ได้อยู่
สถานะเพิ่นนี่ครับแม่ท้องบ่
อ่ายังยังลูกน้อยอยู่มาท่านผสม
โอ้พันผสมเนาะ
แมนค่ะ
แม่เพิ่นแม่เพิ่นเป็นลูกแรกหรือลูกสองเลยครับ
เอาลูกตัวที่สองค่ะ
ลูกตัวที่สอง
แมนแมน
ป้ากินยาพี่น้อง <laughs>
ลูกกินยา
แม่ ลูกสาวงามๆไม่สิแม่เปิดไปแพงบ่ครับ
บ่บ่ค่ะ เปิดไว้ ห้าหมื่นสองพัน
แม่ต่อรองได้หลายบ่ครับ
โตได้ค่ะโตได้
มาแต่มาให้มาต่อรองกันเนาะแม่เนาะ สู่เท่าไหร่ไว้เท่าไหร่ก็คอยสอบถามต่อรองกันเบิ่งนะครับมาได้คุยกันเนาะแม่เนาะ
แม่น พอได้คุยกัน แม่นท้อนบ่ยากพอได้คุยกัน
อันแม่ตัวนี้ไงได้ไหมครับ
ไง
กู้ไงได้แม่เลยครับ
ไง คือแข้งขาแก่พอเมียเราไงเพียงแต่ว่าเล็บพอพอมันเป็นเล็บขน่อยอยู่
สูงยาวพี่น้อง
แม่น ไงอืมสูงคนโบโคโบขึ้นเลย
เอาเพิ่นเพิ่นจะบ่ค่อยอ้วนแต่ว่าสูงยาวนะแม่เนาะสูงขึ้นเนาะ
แม่น คนว่าคนสิใหญ่เป็นสิว่าซั่น
เป็นคงยงก่อนนะแม่เนาะ
เป็นโคโยขึ้นมันสร้างกระดูกก้อนนะซั่นผู้เฒ่าคนเว้าสู่ฟัง้
โอ
ใบหูก็ต้องห่วง ใบหูนี่ไงให้ก็สร้าง
เล็บแข้งเล็บขาดีเบิดพี่น้อง
แม่น แม่ก็ดีลูกก็ดีเต้านมก็ดี เต้านมนี่สวยมากๆเลยล่ะ ว่าลูกตัวที่สองนะคะเด้อว่ารถสายเพชรอุดรเนาะ
ราคากับพอซื้อพอต่อพี่น้องพี่น้องซื้อเท่าไหร่ไว้เท่าไหร่ก็ค่อยสอบถามกับแม่อำพรเบิ้งนะครับ อ่าแม่ขอรายละเอียดเพิ่มเติมอีกจังรอบครับ แม่ตัวนี้ความสูงไหลไปเลยครับ
อ๋อประกันนะคะร้อยสามหกค่ะ
ครับ
สามหกสามเจ็ดเลย
เป็นลูกตัวแรกตัวสองครับ
ตัวสองค่ะตัวสอง
แม่ลูกลูกสาวเจ้าไม้เนี่ยแม่จะเปิดลายไปไหนครับแม่
เอ่อห้าหมื่นสองพันต่อรองได้ แถมหญ้าเหมือนเดิม
แถมยาให้เก้านะแม่เนาะนะครับพี่น้องสู่เท่าใดไว้เท่าใดก็ค่อยสอบถามกับแม่อำพรเบิ้งนะครับ อ่าควายแม่กับเปิดแบงกับพอซื้อพอต่อพี่น้อง บ้านแม่เรื่องกินยาไม่ต้องห่วงนะแม่เนาะ
ก็ยังว่าเอาไม้คุยทุกตัวกินยาเบ้อทุกตัวกินยายังว่า อืม
เพิ่น
ไว้ก็ยัง
ขยันเพิ่นล้วนไว้นะแม่เนาะ
เนี่ย เดี๋ยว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 
อ่าแม่เพิ่นอยากเข้าข้อแล้วครับ
ขอขอบคุณค่ะแม่
ครับแม่เอาใส่แค่นี้ก่อนเนาะคลิปนี้ผมบอตอมและแม่อำพรนะครับก็ต้องขอลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ